พี่น้องมาเบิ่งล่าสุดนะครับที่เพิ่นว่าครูโลมครูโลมนี่เอาผมกับห้องก็ฮู้คือกันล่ะครับว่าเพิ่นมาแต่ไสนะครับเพิ่นมาเว้าเรื่องราวพี่น้องลองฟังเบิ่งแล้วก็มาคอมเมนต์เบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดกันแน่พี่น้องลองฟังเบิ่งครับ
ว่ากับคนอื่นเขาเฮ็ดแบบนี้บ่ ข้อยรู้แต่ว่าข้อยเป็นคนแรกที่แนะนำการสร้างรายได้ให้เขา เขาอาจจะเฮ็ด YouTube มาก่อนก็จริง แต่ว่าเขาบ่รู้ว่ามันมีรายได้ คือรายได้จากโฆษณา ข้อยเป็นคนตั้งค่าต่างต่างให้ ทั้งเพจ ทั้ง YouTube มีปัญหาอิหยังก็แม่นข้อยนี่ล่ะแก้ไขให้อยู่หลังบ้าน แต่ว่าข้อยบ่เคยมีรายชื่อในบัญชีที่ว่าสำคัญหรือมีความสำคัญ หรือสิเว้าฮอดข้อยในฐานะผู้แนะนำสักนิดหนึ่งก็บ่มี เขาสิมีแต่บอกว่าเขาภูมิใจในตัวเอง เขาเฮ็ดได้จากตัวเอง เกิดจากตัวเอง แล้วเขาก็ชอบเอาไปเว้าว่าเขาเป็นผู้ให้โอกาสผู้อื่น เป็นผู้ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผู้ให้ผู้อื่น เป็นผู้เฮ็ดให้ผู้อื่นมีรายได้ อันนั้นก็บ่เถียง แต่ว่าเริ่มต้นเริ่มแรกเดิมที่ข้อยบ่มีในบัญชีรายชื่อที่เขาควรจะเว้าถึง พูดถึง หรือแม้กระทั่งความสำคัญอิหยังก็บ่มี เวลาไปบ้านที่หนึ่งนี่ก็เหมือนเป็นคนแปลกหน้า ไปแบบเหมือนเสนอหน้าไปเอง เหมือนไปอะไปหาแสง ไปเอาแสงกับเขาหรือว่าไปหาคอนเทนต์กับเขา ซึ่งมันอึดอัดมาตลอด หลังๆมาข้อยก็เลยบ่ค่อยได้ไป บ่ค่อยได้ไปหากัน บ่ค่อยได้ไปพบกับน้องสาวข้อย เพราะว่าข้อยมีความอึดอัดอยู่ในใจมาตลอด อึดอัดมาตั้งแต่แรกเริ่ม แรกเริ่ม มาที่แรก มาจากต่างประเทศที่แรก น้องสาวข้อยก็บอกว่าให้แนะนำเลาแหน่ บอกเลาแหน่ว่าเฮ็ด YouTube น่ะมันได้เงิน ได้เงินแบบใด อืม เพราะว่าตอนนั้นข้อยก็สอนน้องสาวข้อยมาแล้ว แต่ว่าน้องสาวข้อยอยากให้ข้อยเป็นคนบอกเอง เว้าเองว่าอ่าการได้เงินจาก YouTube มีวิธีใดแหน่นั่นล่ะแต่ครูโลมบ่มีชื่อในหั้นบ่มีชื่อในความสำคัญอิหยังเลยบ่ได้รับความสำคัญอิหยังเลย อืม มีแต่รางวัลเสนอหน้า หรือรางวัลเสือกเท่านั้นเอง หลังๆมา นั่น จิตใจของคน บ่รู้ว่าเขาเลี้ยงกันมาแบบใดนะ เขาได้รับการดูแลมาแบบใด บ่รู้ว่าเขาเก็บกดมาแบบใด มีหยังเขาก็สิออกมาด่าไลฟ์สด เว้าไลฟ์สด เว้าทุกอย่าง อืม บ่ว่าแต่สิผิดกับไผทะเลาะกับไผผิดใจกับไผ สิกับ พ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับอิหยังก็ช่าง เขาสิออกมาโป้งป้างโป้งป้าง โดยที่บ่ บ่คิด ว่าคนอื่น สิจั่งใด บ่คิดเห็นน้ำใจผู้อื่นที่เคยมีมา บ้านน้องสาวข้อยก็พี่น้องก็แตกสานะโมกัน แซวซะ อืม แตกสานะโมกันแซวซะผิดใจกันแซวซะพี่น้องกันก็ได้ เพราะมันมีโตเสี้ยมหรือว่ามีโต บอกบ่ถูก บอกบ่ถูก ลูกน้องในวงก็ ทยอยหนีกัน บอกบ่ถูกว่ามันเกิดจากหยัง ยอมรับว่า คนผู้นี้ขี้ถี่ แต่ก็คงจะเป็นเฉพาะบางคนแหละ ที่ออกมาเว้าบ่แม่นหยังดอกข้อยบ่อยากให้ น้องสาวข้อยโดนอยู่ผู้เดียวถูกถล่มอยู่ผู้เดียว ถูกมอง อยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดปกป้อง บ่มีผู้ใด ออกมากล้าเว้าเพราะว่า สู้ปากเขาบ่ได้ ข้อยก็เคยเตือนแล้วแต่ทีแรกก็ได้ เตือนน้องสาวข้อย ว่ามันจะยั่งยืนเหรอ คบกับคนนี้ แต่ว่า น้องสาวข้อยก็บอกว่า คนคนนี้ปรึกษาได้ ปรึกษาได้ เป็นผู้ใหญ่ มีหยังก็ให้กำลังใจกัน ปรึกษากันมาตลอด ก็เลยเอาซั้นก็ลองเบิ่งจักตั้ง ลองเบิ่งจักตั้ง พอ มาเลิกคบกันอีหลีก็เกิดเหตุการณ์อิหยังมากมายเกิดขึ้นในชีวิตน้องสาวข้อย ไม่ว่าจะสูญเสียอะไรหลายๆอย่าง บ่อยากบ่อยากโยงเนาะพี่น้อง ก็เว้าไปตามเหตุการณ์ที่มันเกิดล่ะว่า อืม ตามที่เห็นนั่นล่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง คือบางช่วงบางตอนแค่นั้นเด้ที่ผมเอามานี่ เออ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่นก็โพสต์ข้อความว่าย้อนเห็นใจคน ย้อนใจอ่อน ย้อนยอมได้คือย้อน ก็เลยอยู่ซ้ำนี่ ปีนี้ขอเด้อกูแพ้คนกูเป็นไข่โลดกูบ่ผิดกูเถียงฮอดชั้นศาล นี่คือล่าสุดนะครับครูโลมบูรพาเพิ่นได้โพสต์ข้อความไว้ อ่า ก็บ่ฮู้ล่ะครับจริงๆแล้วมันแม่นจังใดกันแน่เพิ่นคือได้ออกมาอ่าเว้าถึงเรื่องนี้นะครับ จักสิเป็นจริงขนาดใดบ่ฮู้ครับอืม เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ผมไปเบิ่งอ่าผู้ใหญ่บ้าน เนาะครับที่เราได้โพสต์ข้อความไว้เพิ่นบอกว่าเจ็ดปีที่แล้วหนูดังแล้วจ้า ปีสองห้าหกหนึ่ง ยอดแชร์ทำคลิปคอนเทนต์นั่งร้องเพลงเฉยๆคนแชร์ห้าหมื่นกว่าแล้วจ้า คือคอนเทนต์ ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง บ่มีคนไหนมาสอนอย่ามาเข้มไปทัวมันดูตลกมันดูโง่ ฮู้ฮู้สภาพโอ้ยฉันดังมาจากคลิปคกแตกเมืองนอก จะเก้าปีแล้วนี่แหละครับเพิ่นบอกว่าตั้งแต่ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับนี่คือ สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเราได้โพสต์ไว้นะครับส่วนประเด็นที่ว่าไผเฮ็ดอีหยัง ไผสอนหรือบ่สอนนั่นผมบ่ฮู้ครับ บ่มีผู้ใดรับรู้ได้ครับ แต่สิ่งที่รับรู้ได้ก็คือ ที่เพิ่นเว้ากันล่ะครับมันเริ่มมาจากไสต้นตอที่ทำให้เกิดความแตกแยกครับ อ่าก็ต้องฟังกันเบิ่งครับเรื่องนี้มันต้องมีอีกเยอะยาว อ่านี่คือครูโลมบูรพาครับที่เพิ่น แสดงตนออกมานะครับ บ่ฮู้แหล้วครับว่าจังใดผมบอกเลยว่าทัวร์ลงยับแน่นอนครับ เพราะว่าอยู่ซื่อๆกับโผล่มาเนาะ ผมก็บ่เคยฮู้เคยเห็นนี่หลายคนก็เว้าเด้เป็นเสียงเดียวกันนี่ว่ามาจากไส เออนั่นล่ะครับพี่น้องเอาก็ลองฟังเบิ่งครับว่า อันใดสิจริงสิปลอมนะครับก็เว้าได้แค่ซ้ำนี้ครับ